สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อายุ ห้าสิบสี่ แทบไม่เชื่อสายตา ภาพล่าสุด อั๋น สิรคุปต์ อดีตพระเอกทายาท ‘สมบัติ เมทะนี’ เปลี่ยนไปมากในวัย ห้าสิบสี่ ปี เรียกได้ว่าหากย้อนกลับไปเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มมากความสามารถที่ใครหลายคนชื่นชอบและคุ้นชื่อนามสกุลดีนั่นก็คือ อั๋น สิรคุปต์ เมทะนี ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสี่ ปีเป็นนักแสดงนักร้องชาวไทย เป็นบุตรชายคนรองของนักแสดงชื่อดัง สมบัติเมธานี และกาญจนาเมธานี มีพี่ชายหนึ่งคนน้องชายสามคน น้องสาวหนึ่งคน โดยอั๋นนั้นมีผลงานสร้างชื่อ คือแสดงภาพยนตร์เรื่อง มือปืนสองสารวิน ในปีพศสองห้าสามหก กำกับโดยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ทั้งนี้ชีวิตด้านการศึกษา เขาเรียนที่โรงเรียนสาธิตจุฬา จากนั้นเข้าเรียนมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญแต่ก็ลาออก เพื่อเข้าเรียนที่โรงเรียนไอทิม ด้านการท่องเที่ยวและการโรงแรม หลังเรียนจบได้ทำงานด้านการบันเทิงโดยทันที โดยเริ่มเล่นละครสั้นในรายการจันทร์กระพริบ และเริ่มแสดงละครเวทีในรายการวิกศูนย์เจ็ดหลายเรื่อง จากนั้นได้บทสำคัญในเรื่องมือปืนสองสารวิน สร้างโดยท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล นอกจากนั้นยังเคยออกอัลบั้มผลงานเพลง อัลบั้มชุดฟิตเปียะ ในสังกัดค่ายเพลงดีเดย์ เพลงที่ได้รับความนิยมในชุดนี้ก็คือเพลงฟิตเปียะ หลุดมือ นอกจากนั้นยังทำธุรกิจส่วนตัว และเป็นนักแข่งรถ และทั้งนี้หลังจากที่เขาได้หายหน้าไปนานจากวงการบันเทิงเขาเอง ได้ไปแต่งงานกับภรรยาสาวสวยนอกวงการ จนมีทายาทด้วยกันสองคน ชื่อน้องไออุ่นและน้องอิ่มเอม ที่ตอนนี้วัยกำลังโต ที่หน้าตาก็ถอดแบบคุณพ่อคุณแม่เป๊ะ ทั้งนี้ในวันนี้เราจะพาทุกคนมายนโฉมหน้าปัจจุบัน ของอั๋นที่ต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนไปมากพอสมควร จากตอนเป็นนักแสดงดัง ซึ่งตอนนั้นเขาได้ปล่อยตัวไว้หนวด ทำให้เป็นลุคที่มาดขรึมมากขึ้น ทั้งนี้ก่อนหน้าเป็นเรื่องเศร้ากับครอบครัวเมธานีหลังสูญเสียคุณพ่อสมบัติเมธานี อดีตพระเอกดังศิลปินแห่งชาติ และถือเป็นอีกหนึ่งตำนานของวงการบันเทิงไทย สร้างความเศร้าให้กับวงการและแฟนคลับเป็นอย่างมาก ทางอั๋น สิรคุปต์ เมทะนีบุตรชายของอาแอด สมบัติเมธานีได้เปิดใจถึงเหตุการณ์ที่เจอในครั้งนี้ว่า ตนยังรู้สึกช็อกและไม่ทันตั้งตัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อคืนสามทุ่มพ่อขึ้นนอนตามปกติ ไม่มีลางบอกเหตุหรือไม่มีอาการใดผิดปกติ ซึ่งพ่อนั้นไม่มีโรคประจำตัว แต่เคยรักษาตัวเมื่อหลายปีที่แล้ว จากการติดเชื้อในกระแสเลือด แต่ก็รักษาจนหายดีแล้ว ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ